สวัสดีครับ วันนี้ ผม ได้มา เตรียมการที่จะประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยวันนี้เมื่อเช้าก็ไปตรวจราชการก่อนที่ จังหวัดพัทลุง นะครับก็ไปรอต้อนรับท่านนายกเพราะว่าท่านนายกเนี่ยจะไปตรวจงานที่พัทลุงโดยเฉพาะที่ตรงเขาเรียกว่าทะเลน้อย นะครับทะเลน้อยเนี่ยก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ต่อเชื่อมกับทะเลสาบสงขลา เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับที่รองรับน้ำ นะครับเวลาน้ำ น้ำท่วมหรือฝนตกหนักๆเนี่ย ในพื้นที่ทั้งพัทลุงทั้งนครอะไรพวกนี้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยจะมารวมกันอยู่สุดท้ายมาลงที่ทะเลน้อยเพื่อที่จะไปออกต่อไปที่ทะเลสาบสงขลา แต่ว่าในสภาพปัจจุบันเนี่ยทะเลน้อยเนี่ยตื้นเขิน นะครับระดับน้ำเหลือเพียงแค่เมตรกว่าๆนะครับแล้วก็มีพวก วัชพืชน้ำเช่นผักตบพวกจอกแหนเต็มไปหมดก็เลยทำให้การระบายน้ำหรือการเก็บกักน้ำเพื่อระบายต่อเนี่ย น้อยลง ก็เป็นผลทำให้ เกิดการเขาเรียกน้ำท่วมขัง ผลไปแล้วน้ำส่วนใหญ่ไปแล้วแต่ระบายไม่หมดระบายช้าก็ ท่วมขังประมาณครึ่งแข้งก็เลยทำให้เลือกสวนไร่นาของพี่น้องในพื้นที่แถวนั้นก็เสียหายหมดอันนี้ก็ท่านนายกก็ได้กรุณาไปตรวจตามที่ผมได้เคยไปตรวจและรายงานท่านไปนะครับก็จะแก้ไขโดยการอันดับแรกผมได้จัดงบในส่วนที่ผมรับผิดชอบในฐานะรองนายกรัฐมนตรีให้จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสำหรับเก็บกวาดพวกผักตบชวาจอกแหนอะไรพวกนี้ออกเพื่อจะไป ต่อยอดไปทำปุ๋ยให้กับชาวบ้าน นะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ก็จะมีการขุดลอกนะครับแล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงนั้นน่ะมันมีเขาเรียก ควายน้ำหรือเรียกควายปลักอะไรเนี่ยนะครับก็ ชาวบ้านก็อยากจะให้มีการส่งเสริมช่วยสนับสนุนให้เรื่องของการเลี้ยงตัวนี้แล้วก็ การผลิตนมควายจากตรงนี้ซึ่งท่านนายกก็รับมาผมในฐานะที่เป็นรองนายกที่รับผิดชอบพื้นที่ห้าจังหวัดตรงในส่วนนี้ประกอบไปด้วยชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลานะครับก็รับแนวทางมาเพื่อจะไปดำเนินการต่อไปหลังจากนั้นก็เดินทางมาประชุมครอนะครับที่ สงขลาเนี่ยนะครับเป็นการประชุมร่วมระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนในการพัฒนาพื้นที่นะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาบูรณาการในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวการค้าการลงทุนนะครับก็ดีใจที่มีน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าเป็น Young Entrepreneur นะครับหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับตรงนี้ก็เข้ามามีส่วนร่วมเยอะแล้วก็มีแนวความคิดดีๆผมก็มอบหมายให้ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับหรือหอการค้า แล้วก็ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์เนี่ยกับน้องๆรุ่นใหม่ช่วยกันทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่นะครับ แล้วก็ให้ภาครัฐไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดหรือทางสภาพัฒน์เนี่ยช่วยกันเป็นสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ดูแลให้โครงการต่างๆ ในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยบางส่วนที่ได้สามารถนำเข้าครม.พรุ่งนี้ได้ก็คงจะนำเข้าสู่การประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้ที่สงขลาแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะเรียนให้ทราบอีกทีครับ ขอบคุณครับ